ป้าเจ้าพี่น้องเลย แล้วตุ่มไว้คากะลีนี่ใช้งานแล้วบ่นะบ่าว ยังพันใช้อีกเทื่อบ่ เออ กินฮอดแล้วเนาะไปได้แล้วบ่ปีหนึงไปนี่ได้แล้วบ่
ได้นะปี 4 เดือนได้มันฮอดเดือนหน้านี่
บ่แม่นได้แสนกว่าบาทแล้วบ่เงินน่ะ
เออเสียสาหัสได้ปะ
<laughs> แสนสาหัส กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดียามเที่ยงๆมื้อนี้พี่น้องพอดีว่ามื้อนี้เนาะ กะสิมาโอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยกะเมื่อวานนี่กะแม่น้องมินตากะบ่ได้ลงคลิปเนาะกะเป็นวันที่14 กุมภาพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นวันแห่งความฮักเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า แม่น้องมินตางดลงคลิปพี่น้องเอ๋ยเนาะจังใดก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงทางพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ อยู่ในบรรยากาศยามเที่ยงๆมื้อนี้แม่น้องมินตากะพาพ่อแม่พี่น้องมา ลิ้นน้ำ หน้าบ่าวพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าอยู่เฮือนหน้าบ่าวเนาะก็คือเมื่อก่อนนั่นน่ะเพิ่นออกรถใหม่พี่น้องเอ๋ยเนาะออกรถใหม่ก็คือรถไถนาเดินตาม หลังจากที่แม่น้องมินตาอัปเดตลงไปเนาะ ก็คือแม่น้องมินตาได้ถ่ายทำคลิปลงไปก็คือเมื่อก่อนนั่นล่ะกะเพิ่นได้ <coughs> เฮ็ดพิธี ต้อนรับรถใหม่หรือว่าสูตรขวัญรถพี่น้องเอ๋ยเนาะเว้าอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็พอดีว่ามีหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามาหลายแห้งพี่น้องเอ๋ย หลายแห้งแล้วก็แม่น้องมินตาก็ ตอบแน่ก็บ่ได้ตอบแน่เนาะแล้วก็ หลายๆคอมเมนต์ก็ถามมาว่าเป็นหยังเนาะ คือ พากันไปไหวรถจังสั้นแบบนี้หนนะพี่น้องเลยเนาะคือเหตุแบบนั้นหนนะแล้วก็หลายๆคนก็เม่นเข้ามาเนาะแล้วก็เป็นคำถาม หลายหลายคำถามว่าเป็นหยังคือพากันไป ทำพิธี แบบนั้นหนนะเนาะ ทั้งที่ เป็นรถซื่อๆแบบนี้หนนะพี่น้องเลยเนาะหลายๆคนก็ ตั้งคำถามขึ้นมาหลายหลายพี่น้องเลย เมื่อนี้แม่น้องมินตาก็เลยสิมาอัปเดตเนาะแล้วก็มาถามไทยทาง หน้าบ่าวหรือว่าละไพ่เนาะ การสิเว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นญาติใกล้ๆเลยพี่น้องเลยเพิ่นก็เป็น ลูกแม่ เพิ่นก็เป็นน้องเนาะน้องชายของแม่ของแม่น้องมินตาพี่น้องเลยเนาะหน้าบ่าวนี่ก็ได้เป็นน้องชายหล่าเลย เราก็ รถไถเราเนี่ยก็แต่ก่อนก็ซื้อแต่รถไถมือสองพี่น้องเลย ก็คือมื้อนั่นล่ะก็เล่าก็ได้ไปออกรถใหม่เนาะในราคา80,000 บาทพี่น้องเลยหลายคนก็ว่าโอ้แพงแฮงเนาะแพงหลายว่าซั่นอยู่ทางฝั่งไทยน่ะมีแค่20,000 30,000 บาทนึงว่าซั่นเนาะหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเลย ก็เพิ่นก็ว่าป้อรถอีสานคือแพงแท้ว่าซั่นเนาะก็ เป็นรถคูโบต้าพี่น้องเลยเนาะเป็นรถคูโบต้า รถไถนาเดินตาม เป็นของไทยว่าซั่นราคา80,000 บาทเนาะถ้าว่าอะไรเป็นเงินกีบแล้วก็ มีอยู่52 ล้านพี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าแพงสมควรพี่น้องเลย แพงแล้วก็นักหน่วงสมควรเนาะแล้วก็โฮมเงินนี่ก็หลายปีสมควรว่าซั่น ก็มีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลยแล้วก็โฮมมาหลายเดือนหลายปีแล้วล่ะเนาะขายงัวใส่น้ำแน่เพราะว่าอยากได้รถใหม่ว่าซั่นซะเนาะ ในเมื่อเฮาได้มาแล้วเราก็เลยอยากทำพิธีเนาะก็บ่ว่าแต่นาบ่าวพี่น้องเลยแม่น้องมินตาเองแล้วก็หลายๆคน อยู่ในหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ก็ พากันเฮ็ดคือกันพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าสิเป็นรถ จักรบ่มอเตอร์ไซค์ ต่างๆเนาะ ที่เฮาซื้อมาด้วยราคาแพงแบบนี้หั้นนะเฮาก็เลยมาเฮ็ดพิธีแบบว่าอยากให้เสริมรถว่าซั่นซะเนาะเป็นสิริมงคล แบบว่าเวลาเฮาเอามาใช้และให้มัน มีความสะดวกสบายแบบว่า ให้เจ้าของ ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยร่วมไปถึงทางรถเนาะไปทางใดก็ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็เลยทำพิธี สูตรควันให้เนาะ หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าเป็นหยังคือพากันเป็นนบไปไหวแบบสั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้แม่นแต่หน้าบ่าวเนาะหลายๆคนก็เฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยบางคน เพิ่นแฮงจัดใหญ่กว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อมาแล้วก็เพิ่นก็จะไปเชิญ คนในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ มาร่วมพิธีนำก็ หลายๆคนพี่น้องเอ้ยเนาะหลายๆคน ที่มาร่วมพิธีนำหั้นนะ แบบว่ามา ค้ำคูณว่าซั่นซะเนาะอยากคล้ายๆคือกันกับเฮาขึ้นเฮือนใหม่อีสานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหลายๆคนกับเพิ่นก็งงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็หัวพร้อมแต่ละคนก็ได้แม่น้องมินตาเห็นแล้วก็ เห็นคอมเมนต์แล้วก็โอ้เนาะก็คือ บ่แม่นว่าเฮา อยากอวดอยากหยังดอกพี่น้องเอ้ยนะมันเป็นพิธีเนาะมันเป็นพิธีแบบว่าเฮา ซื้อรถใหม่มาแล้วก็ต้องได้เฮ็ดเสริม ไว้ ไว้อันคันสิว่าแล้วก็ คือกันกับเฮาเฮ็ดอันน่ะ ไว้ยานางอันน่ะเฮือเกี่ยวกับเฮือเวลาเฮาสิเอาไปแข่งขันอีหยังแบบนี้หันนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือกันเนาะถ้าว่าเป็นรถกระบะรถอีหยังก็เฮาก็จะมีเอามาเสริมใส่ในรถเฮาเฮ็ดจังใดแบบว่าเฮา สิมีคันหมักเบงบ่หรือว่าสิมีอัน คันสิเว้าแล้วก็เฮาเอาจากอันน่ะอันสิ่งที่เป็นสิริมงคลหันนะพี่น้องเอ้ยมาใส่ในรถเนาะ เพื่อเสริมยังให้อันเวลาเฮาเดินทางไปทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยแบบนี้หันนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลายๆคนก็งงเนาะ ก็มันก็บ่แปลกหยังได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเงินบาทหนึ่ง2 บาทหรือว่ากีบหนึ่ง2 กีบเนาะเพื่อเฮาสิโฮมได้หันนะมันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อเฮาสิได้เป็นรถคันหนึ่งนี่ก็ มันบ่แม่นเรื่องง่ายก็เลยเฮาได้มาเฮาก็เลยอยากเฮ็ดแบบว่าเป็นพิธี เนาะเฮ็ดเป็นพิธีแบบว่า ยังให้พ่อแม่อันเอื้อยน้องนี่นะพี่น้องเอ้ยมาค้ำคูณแล้วก็มา มัดแขนให้เจ้าของแน่แล้วก็ทั้งรถแน่เนาะเพื่อเสริมสิริมงคลให้ แก่รถแล้วก็เจ้าของเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็มันก็บ่ได้เป็นเรื่องน่าแปลกปานใดเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ซั่นเนาะจึงใดก็แม่น้องมินตากะที่ถ่ายทำลงไปกะ ก็บ่ได้เป็นคอนเทนต์อีสานดอกพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นเรื่องจริงเนาะเป็นเรื่องจริงหรือว่าชีวิตจริงอยู่ที่หมู่บ้านของแม่น้องมินตาหรือว่า <laughs> ทางนั้นเอิ้นกินแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็ ยังมา กำคูน้ำหลังอยู่ว่าซั่นเนาะมื้อนี้ก็ยังพากันกินนั่น พันข้าวปุ้นเนาะทางเพื่อนน่ะบ่าวเพิ่นก็ ดีใจเนาะเพิ่นก็ดีใจรู้สึกดีใจทั้งน่ะบ่าวเพิ่นก็ได้มื้อนี้แม่น้องมิตาสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นไหว้แบบใดพี่น้องเอ้ยลดราคา 80,000 บาทเนาะ หรือว่า 80,000 บาทนะ หรือว่า52 ล้านกีบเนาะเพิ่นไหว้กันแบบใด แม่น้องมิตาสิพาทุกคนไปเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นใช้งานแล้วบ่หรือจังใดเนาะโอเคเฮาไปกันพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเฮือนหน้าบ่าวของแม่น้องมินตาเนาะ ทางนั้นละแม่นเฮือนของแม่น้องมินตาพี่น้องเอ้ยข้ามหัวมากับแม่เนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนหน้าบ่าว อยู่ภาคเบื้องนี้กับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ของแม่น้องมินตานี่เพิ่นเป็น ผู้ใหญ่เนาะหรือว่าเป็นลูกกกว่าซั่นซะ หน้าบ่าวท้องดีเนี่ยเพิ่นก็เป็นลูกชายหล่าหรือว่าน้องชายหล่า บรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย อ๋อยังสลองอยู่บ่นี่นะ สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้พี่น้องเอ้ยไปแต่แซ่บอะดิอันนี้ พุ่นเด้อรถไถเพิ่นอยู่ภาคนั่นพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น เพิ่นยังตุ้มไว้อยู่
วันนี้เป็นมาเรียกอีกเป็นรอบสองมาสิ
อันนี้นะสลองรอบซองบ่นี่นะ อ๋อยังสลองรถใหม่อยู่เด้พี่น้องเอ้ยอ๋อ พันกับพุ่น บรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะสิพาไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นตุ้มไว้คักซำใดรถไถเพิ่นพี่น้องเอ้ย
งามมาซื้อสิ่งงาม
มันหยังเด้ทางนี้นะสบายดีเด้
สบายดี
อ โอ
สบายดี
้
สบายดี ซื้อสิขายชิ้นขายผักปูขายมุ้ง
มีฮอดอันน่ะมันยังอัน
ยาขั้นเส้น
ยาขั้นเส้นขั้นเอ็นพร้อม
ยาขั้นเส้นขั้น เออ
เด้อ
มาเอาแบบสิเอาหยางอยากได้อย่างบอกูจับเลยนะ
<laughs>
ซื้อสีสวย
บรรยากาศยามเที่ยงเพิ่นมาขายเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้องเอ้ย อ่า อันเดพี่น้องเอ้ย ว้าเจ้าพี่น้องเอ้ย แล้วตุ้มไว้คากะลีนี่ใช้งานแล้วบ่น่ะบ่าว ยังพันใช้เอกเทื่อบ่ เออเด้อ ให้เราเจ้าเมื่อย <laughs> อันนี้นะสิเป็น รถ ไถหน้าเดินตามพี่น้องเอ้ย อันที่ว่าเอา พากันเฮ็ดพิธีค้ำคูณเมื่อก่อนหั่นแหละเนาะหลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นหยังคือพากัน อันน่ะพากันเป็นนบไปไหว้รถแบบสั้นแบบนี้หั่นนะพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นพิธีเนาะต้อนรับ อันน่ะรถว่าซั่นซะเนาะคันสิว่าแล้วก็เสริมบารมีหรือว่าเสริมดวงเนาะคันสิว่าแล้วก็ได้ เพราะว่าบ่ว่าสิว่ารถไถรถกระบะพี่น้องเอ้ยรถ จักรเนาะตามประเพณีบ้านแม่น้องมินตานะถ้าว่าซื้อรถใหม่มาแล้วก็สิพากัน เฮ็ดพิธีต้อนรับรถใหม่พี่น้องเอ้ย มันก็ เป็นฮีตของประเพณีคันสิว่าแล้วก็ได้เนาะบางคนเพิ่นแฮงจัดใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่เด้เนาะอ๋ออันนี้สิเป็นสุด อันนั้น สุดลงตมเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่อาชีพหลักๆนี่ก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เราต้องได้ใช้รถไถนี่แหละพี่น้องเอ้ยรถไถนาเดินตามแหละสมัยพ่อแม่20 ปีหลังนะ20 ปีขึ้นหลังนะพี่น้องเอ้ยยังพากันใช้รถอันยังพากันใช้อันควายใช้ ควายไถนาอยู่พี่น้องเอ้ย
ผมขาวเบิดดำหัวเบิดหัวนี่นะสาวเลย
ทางนั้นเพิ่นโฆษณาขาย <laughs> กะสีอยากกันโอนแน่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ย่อมมาเนี่ยแม่ เออสาวหัว
แต่ก่อนแฮงพากันใช้อะนะ ควยไถพี่น้องเอ้ย เฮามาได้รถไถแบบนี้ก็ฮู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าเงินคำกีบหนึ่งบาทหนึ่งเพื่อเฮาสิหาได้นี่ก็มันบ่ได้แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยอดออมมานี่ก็โอ้หลายเดือนหลายปีสมควรอยู่ เพิ่นคุยกับลูกชายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเด้พี่น้องเอ้ยโห
เออคุยกับลูกชายอยู่ฝั่งไทย
<laughs> ส่วนหลายนะลูกคนน่ะไปทำงานอยู่ไทยหลายแล้วก็สายน่ะบ่ค่อยว่างเลยเนาะ
เออ
เมื่อกี้นี่นะคุยกับลูกสาววันนี้นะคุยกับลูกชายโอ
ปะ ผู้นั้นกับ้ลูกชายลูกชายล่ะลูกชายใหญ่ลูกสาวใหญ่
นั่นเด้
เออไปดีลูกเอ้ย สุกมานสุกมาน
ก็พอดีว่า
เห็นว่าแม่นะแม่เปิดกล้องอยู่นี่ลูก
ช่วงนี้นะเป็น เดือนสามพี่น้องเอ๋ยเดือนสามลาวเนาะพอดีว่าทางอะนะ
บ่เห็นว่าบัดนี้
น้องสาว หรือว่าลูกนะบ่าวนะเพิ่นก็มาเกียมสิเฮ็ดดองงานดองพี่น้องเอ๋ยเดือนสี่สิเข้ามานี่ก็ดองหลายหลายเนาะ กะเกียม
เอ้ยถึงมาถ่ายมันต้น
กะเกียม <laughs> ใส่มาพี่ดูสิคุยนำนี่
เออ
โอ้
เด้อคุยกับเอ้ยเด้อเอ้ยว่าแม่พี่ดูสิคุยว่ะ
พอดีว่า สิคุยกับน้องชายก่อนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นพักเที่ยงบ่เลยนี่ใด
เด้เพิ่นจะคุยนำเอา
เด้อสวัสดี <laughs> สวัสดีสวัสดี เป็นได้คือสนุกสบายแท้ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
แซ่บอยู่บ่ท่ะ
บ่คือนอนอยู่ คือนอนอยู่
งาลงหล่นเลย
พักเที่ยงบ่ พักเที่ยงบ่
ใส่ตีน
เอ อ เฮ็ดงานหยังอะนะสาวอะนะซีบ่ซี ใช้พากันไปโป๊ะปะแล้วบัดนี้ กินข้าวกับหยัง
ตำบักแตงมื้อนี้บ่ได้กินเลยตอนเช้าตำบักแตงเอา
โอ้ <laughs> สมพ่อจึงได้เงินหลายดอกไปฟังไทยยังพากินตำบักแตงอยู่ <laughs>
ได้อยากกลัว
ฮะ
ยังบ่ได้อยู่
เงินมีแต่พ่ออยากกลัวสิ
อ้าวไม่ได้จังหวะอยากหัว
มีเดี๋ยวเขาก็มา
เฮิงไปได้สิมาบ้านนะ
มันโทรมา
ฮะ เดือนสี่นี่มาบ่เดือนสี่งานดองสาวอินนี่มาบ่ เออ
เดือนสี่ออกไม่หาค่ำนี่มันถึงที่หาบ่
เดือนสี่
ออกมาหาค่ำ
เดือน เว้ยเดือนสี่บ่แม่นเดือนสี่อันสากลพุทธว่าสิมาน่ะ เดือนสี่ลาวฮะนี่บ่
ที่ลาวเขาเออ
เออ เดือนสี่ลาวเฮากะ เดือนสามนี่เด้สิได้มานี่เนาะเดือนสามเดือนสามสากลนี่เด้นี่เนาะแม่นบ่ มาเฮ็ดดองซื้อบ่ล่ะกลับบ่หรือใด
บ่กลับแล้ว
มาเลยมาเฮ็ดนาเลยบ่
บ้านเลยเนาะ
กินฮอดบ้านอยู่บ่ไปพุ่นก็ได้
ฮะ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นก็กินฮอดบ้านอยู่บ่
ยอดอยู่
กินฮอดอยู่ <laughs> ถ้าสมเทียบเบิ่ง สมเทียบเบิ่งอันบ่อนหาเงินอยู่พุ่นกับอยู่พี่ได้ดีสิบ่สิ
ไม่แต่อยู่บ้านไม่ได้ดีเนาะ
บ่ว่าแบบการหาเงินหั้นนะ
เออที่ดีกว่า
อยู่พุ่นดีกว่าบ่
นะ เอามันไม่ได้เมื่อยเนาะมันจากอะไรต่างอย่าง
บ่ได้ตากแดด <laughs> อ้าว
มากแล้ว
เฮ็ดเวียกหยังอยู่พุ่นน่ะตัวบ่สิ
ฮะ
เฮ็ดงานหยัง
มันมีหลายอย่างเห็นเนาะ คนคัดมันคัดไม่คัดโซฟาเป็นโค้งได้เป็นโค้งโซฟาเขาคัดแล้ว
เออเฮ็ดงาน
เป็นประกอบ
เกี่ยวกับมันน่ะบ่อนนั่งนมๆหั่นบ่
ขาโต๊ะขาตั้งไงแหละ
เออ
หลายอย่าง
มีอะไร
อย่างนั้นนะ กับเพชรโค้งนั่นน่ะตัดหายิบม้อน
ได้เป็นวันบ่หรือได้เป็นเดือนเพิ่นให้ เป็นวันได้วันเท่าใดได้วันเท่าใด
มัน300
วัน300บ่
เนี่ย
ก็ดีแล้วได้วัน300ก็
280แล้วก็เฮ็ดบัวน้ำมือได้3 ชั่วโมง
ถ้าไล่เป็นเงินกีบแล้วก็200,000กว่าเลยเด้ฮะ เนาะอยู่ลาวเฮาบ่ได้เด้อยู่ลาวเฮา
โลกได้อยู่ลาวน่ะ
หัก
เดือนละ
พังสี
เจ้าหรือเปล่า
หากคือเอื้อยเนี่ย สบาย สบายโพดบ่มีเงินใช้
ทำคลิปอยู่ยังต้องได้อยู่หรอก
โอ้ยได้สั่งได้หัวยิงแขวซื่นแล้วนะ เพราะว่าพอมีโมมีคู่ลิ้นน้ำเฮ็ดช่อง YouTube ก็ได้คันบ่เฮ็ดก็บ่มีโมมีคู่ซิแล้ว
แม่นแล้วป้าไปใช้ป้าเขาน่ะ ป้าน่ะ
ฮะ
ป้าไปไหน
ป้าใหญ่บ่เราไปอยู่นาพุ่น <laughs> แล้วไปนาแต่ว่านี่พุ่น
เราอยู่ลูกไปเลยเนาะ
บ่
มา เราหน้าไปไหน
เพิ่นนอนนาเพิ่นคาดมาเมื่อวานนี่เพิ่นนอนนา
ป้านอนนาดิ
นอนนา
เดี๋ยวแล้วป้าน่าจะไปดีกว่าตรงมา
ขาเลยนอนหน้าสิ
สบายดีอยู่บ่มีแต่เงินใช้บ่มีแต่เงินใช้
เราต้องบอกคำเดียวมา
<laughs> บ่มีแล้วก็พอแต่ได้ขายข้าวในเล้านี่แหละสี่บ้านเฮา
นั่งกับเขายกมาเขา
เยาะข้าวขาย
อยู่นอนนาบ่
บ่ยุ่งโอ้ยบ่ยุ่งเรามีงานเฮ็ดอยู่ได้บ่ยุ่งน่ะ
เฮ็ดงานอย่างวะ
เฮ็ดปกปอกปกแปกไปน้ำบ้านนี่แหละเฮ็ดงานต่อเติมเพื่อนชานเขาเจ้า
จริงก็เลยเนาะ
เป็นจังได๋ถามในม่วนอยู่บ่อยู่พุ่นน่ะม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่บ่อยู่พุ่นน่ะ
มันอยู่ แต่ว่าที่ฮอดญี่ปุ่นอยากเมื่อไปแล้วเพิ่น
ฮะ
ฮอดลูกอยากเมื่อ
อันน่ะที่อยากมานี่คิดฮอดลูกบ่
เออกลับบ้านนะ ญี่ปุ่นก็มีแต่ให้มาโลดมาโลดบ่ได้ก็ยาเงินก็สิได้
<laughs> คิดฮอดแล้วเนาะไปได้แล้วบ่ปีนึงไปนี่ได้แล้วบ่
ได้นะ ปี4 เดือนได้มันฮอดเดือนหน้านี่
บ่แม่นได้แสนกว่าบาทแล้วบ่เงินน่ะ
เออเสียสาหัสได้ปะ
<laughs> แสนสาหัส
เจ้าจะหัวอยู่อะไร
<laughs>
เอามาปีกายนี่กับพ่อเพิ่นพ่อได้ซื้อน้ำมูกน้ำมันซื้อปุ๋ยให้เขาชื่อ
เอ อ เออ ได้อยู่ว่าบ่ได้ก็เนาะได้อยู่มันบ่ไผสิเว้าความจริงเนาะ
วิทย์
<laughs>
อยู่วิทย์แล้วอันคาโดงคาเดงคาทองคาเทงเพิ่นพอได้วิทย์ตัวนี้แล้ว
สรุปแล้วนี่สิมาเฮ็ดดองอีกบ่นี่นะสิขึ้นมานี่
เมื่อน่ะบ่เฮ็ดได้ยาได้
บ่ได้เฮ็ดเลย
บ่กินที่ละยาบ่ะ
โอ้สิกินที่ละยาบ่
อืม
เออแบบสั้นก็ดีอยู่ได้เนาะ
อืม
มันก็บ่เปลือง
ยากไหม
บ่แม่นหยังดอกมันหยังมันก็เปลืองเลยเดี๋ยวนี้มันก็แพงหั้นนะ
นี่ว่า ช่างกับแพงช่างเรายิบพักผ่อนกา800 900แล้ว
แม่นแม่นผ้าขวัญก็แพงอีหยังก็แพงหมดโอ้ยบ่อยากเว้า
ก็เลยว่าเฮ็ดพอแล้วเฮ็ดแล้วคล้องแล้วก็ยาบ่ะ
เฮ็ดแบบอันนั้น เฮ็ดแบบ
งวยเพิ่นกินกินที่กินคล้องแล้วก็ไป
ค่ะ
ยานิดหน่อยแล้วก็ยาไป
ขาฮีดขาฮีดเว้าไป <laughs> มีแต่เอาซีนให้เจ้าโคลุงตากินแล้วก็แล้วเนาะ
ตรงมาจื้อไหมตรงมา
ฮะ
จื้อเนี่ยจะจื้อหลังไม่ใช่จื้อหลัง
ใช่ มินตาบ่
เยี่ยงนะ
เกี้ยงโอ้ยเขาอยู่เฮือนพ้นมาอัปเดตรถไถนาได้นี่นะ
เออ
มาอัปเดตรถไถนาไผๆก็สนใจไผๆก็สนใจหลายหลาย FC โอนสนใจมาถ่ายอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งอีกว่าเพิ่นแพงส่ำใดบ่เฒ่ามีเราแพงส่ำใดอะนะเราตุ้มไว้คักกะลี <laughs> เราตุ้มไว้ เด้น้องชายพี่น้องเอ้ยโห คุยกับน้องชายพี่น้องเอ้ย
แล้วจะเอาอีกแล้วสิอ่อนแล้วเนี่ยเนาะ
ไผ
แล้วก็ ให้มันทันกันได้ลูกเราหา
เออแม่นแล้วท่านกันแล้วจะซ้ำพระแฝดจังแหละ
ลูกคือได้ไม่หน่อยของเลย
น้องชายกรุงเทพเต้
เอาคุยกับแม่เฒ่ามีต่อเด้อบัดนี้เด้อ อ้าว คุยกับน้องชายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทย คุยกับน้องชายพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับอะนะ
จักแล
เฮ็ด้
ว
โซฟาแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยก็อยากมาแล้วล่ะเพิ่นก็ได้ไปแต่โดนเนาะ ก็ หลักๆเพิ่นก็ไปหาเงิน
บ่ให้ไปทางนั้นแม่เว้าแล้วแม่เว้าแล้ว
เยินคาดองได้พี่น้องเอ้ยเยินคาดองเนาะ
แม่สิขายซื้อปัวยาแม่นี่
เพิ่นก็ทาง เมียเพิ่นแล้วก็ทางเพิ่นเองเนาะก็พากันไปหาเงินแล้วก็ฮิปโฮมใส่เงินค่าดองตอนนี้จุบไปแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นก็สิได้พากันกลับ
เออกูสิขายดอกขายซื้อ แม่สิขายซื้อปัวแม่
ในไวๆล่ะพี่น้องเอ้ย โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
เออแม่ไม่ได้ขายใครอื่นๆดอก
ถ้าหากแม่น้องมินตา
เออเออเออ
เว้าไปผิดพลาดประการใดเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ๋ย
เออ
โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ก็
เออ
สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พบกันใน EP ต่อไปพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี